คิดไปแล้วตอนนั้นที่พูดอะไรไม่จริงจึกเขอแก้ตัวก็คงไม่ Of course.

อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง YouTube และเพจของบ้านเพื่อนบางแสนด้วยนะคะจะมีไลฟ์สดเพลงเพราะๆให้ฟังทุกวันเลยค่ะกดเลย